น้องอุ๋งอิ๋งเช็คซาวด์ก่อนนะอาจารย์เดี๋ยวจะได้ลงเดี๋ยวจะอาจารย์นักดนตรีลงไปพักเนาะเดี๋ยวจะมีทีมงานทีมงาน
ชื่อชื่อ
ขึ้นมาสนุกบนเวทีต่อ
เพลงเพลงเก่าก็ได้ค่ะอาจารย์
เพลงเก่า
ให้ใจ มองไฟ
โอ้ย
เสียงแบบนี้แหละเสียงแตกข้าหัน
เอาบั้งไฟแตก
มันโมเมนต์บังไฟแตกได้เลยนี่
อหย่าง
ไม่เปียกเมื่อแล้วนั่น
บ่แม่นเสียงอยู่จากว่าคุยเอื้อนผู้ใด
เอื้อนไผ่
เอื้อนผู้ใหญ่แหลม
ไม่ใช่เลย เพราะเนี่ยแหลมมาท่านในออกโอ้แล้วนางเบิ้งอยู่
บ่
แหลมยังมีคิวเราอยู่หมดเลย
แต่แล้วเรามักเล่นบั้งไฟเนาะ
อามาห้อยห้อยใจห้อยใจอาจารย์มา
พี่น้องที่เดินทางมาถึงแล้วครับผมซื้อบัตรซื้อตั๋วเดินในกันได้เลยนะครับอีกไม่นานเกินรอครับเราก็จะนำผู้เกียรติทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศการแสดงณสถานที่แห่งนี้ขอพี่น้องมีความสุขกับทุกการแสดง
กลับ
สาวอีสาน ให้เดินเทียงไอ้ไปไกล งานบุญบั้งไฟวิมานสังแหน ผู้องค์ขันหากแต่บ่เห็นแฟนอยากผูกหัวใจใส่บังไฟแสนตกลงดินแก่น แด่ ใจ พังหา ขอชุดเดี๋ยวขออนุญาตเช็คเช้าก่อนกันละกันนะคะเด้อ
ซื้อบัตรซื้อตั๋วเดินในกันได้เลย ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไมตรี เอ๊ะเอ๊ะ
หอดบนเดินหกยามฝนตกห้ำพื้นน้องนี่อื่นสะอื่นจนใจจืดหนาวคักแท้น้องบ่เห็นผู้บ่าวให้ยาวๆตัวน้องมารอบ่รู้ตัวน้องบ่เจ้าผู้ตอนตะละลอลอลอเดี๋ยวเบิ่งคนห้องซึ้งจูจุดบังไฟแสนน้องได้ยืนของแงนแนมบนแผ่นพื้นก้อนขี้ฟ้ามันเสือบ่ได้สาดผู้สายอดคำว่าจะสักแม่น้ำทั้งหามาเว้าสัญญาให้เฮาคืนมา เสียงดังต่ำดังต่ำดังต่ำก็ละว่าดังต่ำอีมาลงมุมอำคนวิ่งสนันเสียงดังต่ำอีมาลงมุมอำคนวิ่งสนันพุ่งทะยานไฟแตกอยู่หันก็เลยอยากสันสายคือจังอายจุดใส่ตำใจเจ็บข้างหลายนั่นแหละข้างหลายและพี่ใจลืมดอกเครื่องของน้องน้องคำบอกของเพื่อนพ่อกระเทินอยากบอกให้นางเศร้าหัวหาง เห็นบังไฟแสนตั้งท่าสามสองหนึ่งไปอยากผูกหัวใจใส่บังไฟลอยไปน้ำลมละละลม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 ที่ฝ่าดังมาทงทองละละลอยลอยไปต่อบังใจไอ้หลุดลมตั้งหลายเที่ยวเที่ยวจมลงคารมบ่สมคำจา โอฮะโอฮะโอฮะโอ
โอ้เฮาโอโอ้เฮาโอ
สาวยโสยืนโหยืนหอ
สาวยโสยืนโฮยืนหอ
เพชรพี่น้องเซินกับก้อนเดิน ใจสะเทือนบ่มีหมองหวน ลมทวนทวนแน่ใจอีนาง หากันห่างเลยกันส่วนแหง บ่เห็นแฟนของน้องคนเก่าใจเหงาหักเขามันหวนใจเหงาหักเขามันหวนไอ้ใส่น้ำทวนไหลเลือดไหลลอยไหลลงยังลงสีของน้องของน้อยของน้องของน้องจะลงอ่องแม่ส่งเสียงอยากฟังเสียงหัวใจเบิ่งนองผูกใส่ทอบังไฟแสนจุดให้ไปอยู่เพื่อใจของอายเติมหัวใจชายให้มันช้ำน้องเจ็บจนจำบ่ลืมได้เออ
เอาเซิร์ฟบังไฟซะละแล้ว
น่าห้อยใจบังไฟแสน เอาเพลงต่อไป
น้ำตาอีลาน้อยก็ได้ค่ะอีกเพลงหนึ่ง
น้ำตาอีหลาน้อยก็บ่ได้ฟังแต่โดนเลยเนาะ
เพลงนี่บ่ได้ฟัง
เพลงเพลงผู้ใดเหรอ
เพลงอ่าน้องอุ๋งอิง
ฮะ
ท่านกีบ
มันร้องว่าอะไรก่อนมันร้องน้ำตาอีหลาน้อยมันร้องว่าอะไรก่อน
หนึ่ง
เออ
เติบทีบเก่าๆ
พัน
บ่แม่น
นี่
อ๋อ
บ่ฮู้เป็นหยัง
เป็นหยังล่ะบัดนี้
เป็นกระเทยนี่ล่ะข่อย ใส่
ได้พันหนึ่งแล้วอ่ะ
ตาเงินเนี่ยมาใบใหญ่แท้
เงินหนึ่งพัน
โอ้โห ไปพูดอะไรอีหล่ะ อะไรเอาใบละร้อย
สวัสดี
อ่ะน้ำตาอีหลาน้อยยัน
เออเอา เออ คืนว่าตลกกับเส้นแตกเป็นอยู่เรื่องกาแฟ
เฮ้เฮ้ ลงมา
ขอบคุณค่ะ
เอาเด้อ บอกเลยว่าอย่าให้อุ๋งอิงออกมาก่อนกูเจ๊งละบาดเนี่ย
น่ะ
อันนี้แอลเนาะ เจ๊งแล้วปะแหลม
ฮะ
เจ๊งแล้ว
เอาจะไปว่า หัวหน้าเนี่ย
เจ๊
หัวหน้าเพิ่นยัง
ไหน
อุ้งอิงบ่น่ะ
โอ้อายุ
พูดแหม่พูดแหม่
อายุ ไอ้ลูกอมคือติดกระแสบแท้
ลูกอมบ้านเจ้าที่ สบู่สมุนไพรอิงออนจะน้อยเสียมากพี่น้อง
โอ้ยเจ๊จะพาญาติมึงไปอม
เอาอย่างสั่น
แนวท่าหนาแนวถูหนา
ก็
ก็บอกปอบอีหาจะได้สักแตก
อยากผิวเนียนหน้าขาวใสต้องสบู่สมุนไพรอิงอ่อนสวยจริงต้องอิงอ่อน
ใช่ใช่ใช่
นี่นะ
แมน เพราะฉะนั้นเอามาหอดมาถึงก้อนหาดนตรี
โอ้
แมน
ก็เจ้ากำลังมีอยู่อุ้งอิง
จ้า
สบู่สมุนไพรอิงอ่อนอาบน้ำฟองสบู่เยอะนะครับอาบน้ำสะอาดตัวสบายกายผิวพรรณ
จ้า
ขายก้อนเจ้าบาทครับนี่
ดีผิวเนียนหน้าขาวใสสบู่สมุนไพรอิงอ่อน
ปกติก้อนใหญ่ตามเซเว่นตามร้านค้าทั่วไปเราขายอยู่ที่สามสิบเก้าบาทถึงสี่สิบบาท
จ้ะ ใช่
แต่วันนี้เราไม่ขายนะคะเราเป็นก้อนเล็กๆมาให้ทดสอบใช้
พี่น้องลองใส่ลองเบิ่ง
แจกฟรีไปเลย
เออ
แจกฟรีจำนวนจำกัดนะจ๊ะ
ถูนาก็ดีถูโตก็ดี
ได้
ถูหีก็ได้
ได้
หูโตก็ดี
อ่ะฝากตั้งทีเนาะ
หูหนาก็ดี
ใส่ อ่า ขาวขาวตัว
เอากินกับกาแฟก็ได้นะพี่น้องเด้อ
เอากินกับกาแฟจะไหนสบู่
กินว่าเป็น ไม่เป็นแต่กินแซ่บ
ครับ
สมไม่สมมือนี้ก็ไม่มีสมนะมือนี้
อ่ะมาอาจารย์นะปล่อยมานะครับเรามีหลายรายการวันนี้นะครับพาพี่น้องมวลซืนแบบหลายรูปแบบครับ
ได้บ่ล่ะแม่ จากวันนั้นจนถึงวันนี้
เป็นอย่าง
และจากวันนี้